ในวันที่ชีวิตเต็มไปด้วยความเร่งรีบ เสียงรบกวนจากภายนอก และความกังวลภายในใจ การหาความสงบอาจดูเหมือนเป็นเรื่องยากเย็น แต่ในทางธรรมะ ความสงบของจิต คือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ที่ช่วยให้เราก้าวข้ามความวุ่นวาย และมารในใจได้ มารในที่นี้ไม่ได้หมายถึงสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติ แต่คือความทุกข์ ความว้าวุ่น ความโกรธ ความโลภ และความหลง ที่คอยรบกวนจิตใจให้ไขว้เขวจากความสุขที่แท้จริง วันนี้ขอเชิญทุกท่านมาร่วมเดินทางไปกับการฝึกจิตให้สงบ ด้วยการเจริญสติ และการปฏิบัติธรรมในชีวิตประจำวัน เพื่อให้จิตของเรานิ่งและมั่นคง แม้ในวันที่โลกภายนอกวุ่นวายเพียงใด ส่วนที่หนึ่งเข้าใจมารในจิตใจ ในทางพุทธศาสนา มารหมายถึงสิ่งที่ขัดขวางการบรรลุความสงบและปัญญา มารอาจมาในรูปของความคิดฟุ้งซ่าน ความกังวลเกี่ยวกับอนาคต ความเสียใจในอดีต หรือแม้แต่ความยึดติดในสิ่งที่เราคิดว่าเป็นความสุข เมื่อจิตใจถูกมารครอบงำ เราจะรู้สึกเหมือนถูกดึงไปจากปัจจุบันขณะ สูญเสียการควบคุม และตกอยู่ในวงจรของความทุกข์ ลองนึกถึงวันที่คุณรู้สึกว้าวุ่นใจ อาจเป็นเพราะการจราจรที่ติดขัด เพื่อนร่วมงานที่ทำให้หงุดหงิด หรือความกดดันจากงานที่ต้องทำ ความรู้สึกเหล่านี้คือมารที่คอยรบกวนจิตใจ แต่ข่าวดีคือเราสามารถฝึกจิตให้สงบและเอาชนะมารเหล่านี้ได้ ด้วยการเจริญสติและการปฏิบัติอย่างมีวินัย ส่วนที่สองความสงบเริ่มต้นที่ลมหายใจ การฝึกจิตให้สงบเริ่มต้นด้วยสิ่งที่ง่ายที่สุด แต่ทรงพลัง นั่นคือลมหายใจ ลมหายใจคือสิ่งที่อยู่กับเราตลอดเวลา เป็นสะพานเชื่อมระหว่างร่างกายและจิตใจ เมื่อใดที่จิตใจว้าวุ่น ให้กลับมาที่ลมหายใจ วิธีปฏิบัติ การเจริญสติด้วยลมหายใจ หาที่สงบ นั่งในท่าที่สบาย อาจเป็นการนั่งขัดสมาธิ หรือนั่งบนเก้าอี้ หลังตรง ผ่อนคลายไหล่และคอ หลับตาเบาๆ หากรู้สึกสบายใจ หรือจะลืมตาค้างไว้ก็ได้ โดยมองต่ำลงเล็กน้อย สังเกตลมหายใจเข้าและออกตามธรรมชาติ ไม่ต้องฝืนหรือควบคุม แค่รู้สึกถึงลมที่ผ่านเข้าและออกจากจมูก หรือการเคลื่อนไหวของหน้าอกและท้อง เมื่อจิตฟุ้งซ่าน หากมีความคิดเข้ามาแทรก เช่น คิดถึงงานหรือปัญหาในชีวิต ให้รับรู้ว่าจิตกำลังฟุ้ง แล้วค่อยๆ ดึงความสนใจกลับมาที่ลมหายใจ โดยไม่ต้องโกรธหรือหงุดหงิดกับตัวเอง ฝึกต่อเนื่อง เริ่มต้นด้วยการฝึกวันละ ห้าถึงสิบ นาที แล้วค่อยๆ เพิ่มเวลาเมื่อคุณรู้สึกพร้อม ลมหายใจคือเครื่องมือที่ช่วยให้เรากลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะ เมื่อจิตนิ่ง มารแห่งความฟุ้งซ่านจะค่อยๆ จางหายไป ส่วนที่ สาม การเจริญสติในชีวิตประจำวัน การฝึกจิตให้สงบไม่ได้จำกัดอยู่แค่การนั่งสมาธิเท่านั้น เราสามารถนำสติมาใช้ในทุกกิจกรรมประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการเดิน การกิน หรือแม้แต่การทำงาน การเดินจงกรม การเดินจงกรมคือการเดินอย่างมีสติ โดยโฟกัสที่การเคลื่อนไหวของเท้าและร่างกาย เลือกสถานที่เงียบสงบ เดินช้าๆ โดยก้าวเท้าขวาและซ้ายสลับกัน สังเกตความรู้สึกที่ฝ่าเท้าเมื่อสัมผัสพื้น รู้สึกถึงน้ำหนักที่เคลื่อนจากส้นเท้าไปยังปลายเท้า หากจิตฟุ้งซ่าน ค่อยๆ ดึงความสนใจกลับมาที่การก้าวเดิน ฝึกวันละ สิบถึงสิบห้า นาทีหรือเมื่อรู้สึกว่าต้องการความสงบ
การกินอย่างมีสติ เมื่อรับประทานอาหาร ลองช้าลงสักนิด สังเกตรสชาติ กลิ่น และเนื้อสัมผัสของอาหารในแต่ละคำ เคี้ยวช้าๆ และรู้สึกขอบคุณต่ออาหารที่อยู่ตรงหน้า การกินอย่างมีสติ ช่วยให้เราละวางความคิดฟุ้งซ่าน และสัมผัสกับความสุขในปัจจุบัน การทำงานอย่างมีสติ ในวันที่งานยุ่งเหยิง ให้ลองหยุดพักสักครู่ หายใจเข้าลึกๆ แล้วตั้งใจทำงานทีละอย่าง แทนที่จะพยายามทำหลายอย่างพร้อมกัน การโฟกัสที่งานเดียวในแต่ละช่วงเวลา จะช่วยลดความเครียด และเพิ่มประสิทธิภาพ ส่วนที่สี่ เมตตาและการปล่อยวาง อีกหนึ่งวิธีที่ช่วยให้จิตสงบ คือการเจริญเมตตาและการปล่อยวาง เมื่อจิตใจเต็มไปด้วยความรักและความปรารถนาดีต่อผู้อื่น ความโกรธและความทุกข์จะค่อยๆลดลง การเจริญเมตตา นั่งในท่าสบาย หลับตาเบาๆ แล้วนึกถึงตัวเอง กล่าวในใจว่า ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข ปราศจากทุกข์ ปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง จากนั้นนึกถึงคนที่คุณรัก เพื่อน หรือแม้แต่คนที่คุณมีปัญหาด้วย แล้วกล่าวคำเดียวกันนี้ เพื่อส่งความปรารถนาดีให้พวกเขา สุดท้าย ขยายความเมตตาไปสู่สรรพสัตว์ทั้งหลายทั่วทั้งโลก การเจริญเมตตาช่วยให้จิตใจอ่อนโยนและสงบ ละลายความขัดแย้งในใจ การปล่อยวาง มารที่ใหญ่ที่สุดคือความยึดติด ไม่ว่าจะเป็นความยึดติดในตัวตน ความคิด หรือสิ่งของ การปล่อยวางคือการยอมรับว่าทุกสิ่งในโลกนี้ไม่เที่ยง มีเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป เมื่อรู้สึกโกรธหรือเสียใจ ลองถามตัวเองว่า สิ่งนี้จะสำคัญในอีกห้าปีข้างหน้าหรือไม่ หรือเราจะยึดติดกับความรู้สึกนี้ไปทำไม การตั้งคำถามเช่นนี้ ช่วยให้เราเห็นความไม่เที่ยงของอารมณ์และสถานการณ์ และค่อยๆ ปล่อยวางได้ ส่วนที่ ห้า การฝึกจิตให้มั่นคงในวันที่วุ่นวาย ในวันที่ชีวิตวุ่นวายจนเหมือนไม่มีเวลาฝึกจิต ลองใช้สติชั่วขณะเพื่อดึงจิตกลับมาสู่ความสงบ หยุดพักสั้นๆ ทุก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง หยุดพักสักหนึ่งนาที เพื่อหายใจเข้าลึกๆ และสังเกตความรู้สึกในร่างกาย ตั้งสติก่อนลงมือทำ ก่อนเริ่มงานหรือการสนทนา ตั้งใจในใจว่า ฉันจะทำสิ่งนี้ด้วยสติและความสงบ ใช้คำเตือนใจ ท่องคำง่ายๆ เช่น นิ่ง หรือสงบในใจ เมื่อรู้สึกว้าวุ่น ส่วนที่ หก การฝึกจิตด้วยการพิจารณาธรรม การฝึกจิตให้สงบ ไม่เพียงแต่ช่วยให้เราจัดการกับความวุ่นวายในชีวิตประจำวันได้ดีขึ้นเท่านั้น แต่ยังนำเราไปสู่การเข้าใจธรรมชาติของชีวิตอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้นอีกด้วย การพิจารณาธรรม คือการใช้ปัญญาเพื่อมองเห็นความจริงของสิ่งต่างๆ ตามที่เป็นจริง ซึ่งช่วยให้จิตใจมั่นคงและไม่หวั่นไหวต่อมารทั้งหลาย การพิจารณาความไม่เที่ยง ทุกสิ่งในโลกนี้ล้วนไม่เที่ยง ไม่ว่าจะเป็นร่างกาย ความรู้สึก หรือสถานการณ์ต่างๆ การพิจารณาความไม่เที่ยง ช่วยให้เราไม่ยึดติดกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ลองนึกถึงสิ่งที่คุณเคยยึดมั่น เช่น ความสำเร็จในงาน หรือความสัมพันธ์ที่เคยแน่นแฟ้น สิ่งเหล่านี้เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา เมื่อเข้าใจว่าทุกอย่างไม่จีรัง จิตใจจะค่อยๆ ปล่อยวาง และยอมรับความเปลี่ยนแปลงได้ง่ายขึ้น การพิจารณาความทุกข์ ความทุกข์เกิดจากการที่เราคาดหวังให้สิ่งต่างๆ เป็นไปตามที่เราต้องการ เมื่อสิ่งต่างๆ ไม่เป็นไปตามนั้น จิตใจก็เกิดความทุกข์ การพิจารณาว่าความทุกข์เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ช่วยให้เราไม่ต่อต้านหรือหนีจากมัน แต่ยอมรับและเรียนรู้จากมัน เมื่อเจอปัญหา ลองถามตัวเองว่า ความทุกข์นี้เกิดจากอะไร และเราจะเรียนรู้อะไรจากมันได้บ้าง การมองความทุกข์ด้วยสติและปัญญา จะช่วยให้เราเห็นว่า มันเป็นเพียงปรากฏการณ์ชั่วคราวที่ผ่านเข้ามาและผ่านไป การพิจารณาความไม่ใช่ตัวตน เรามักยึดติดว่าตัวเรา ความคิด หรือสิ่งของเป็นของเรา แต่ในความเป็นจริง ทุกสิ่งล้วนประกอบขึ้นจากเหตุและปัจจัย ไม่มีอะไรที่เป็นตัวตนที่แท้จริง ลองสังเกตความคิดที่ผุดขึ้นมาในใจ มันมาแล้วก็ไป ไม่คงที่ ไม่ใช่เราที่แท้จริง การพิจารณาความไม่ใช่ตัวตน ช่วยลดความยึดติดในตัวตน และทำให้จิตใจเป็นอิสระมากขึ้น
การนำธรรมะไปใช้ในสถานการณ์ท้าทาย ในวันที่เผชิญกับความท้าทาย เช่น การสูญเสีย ความขัดแย้ง หรือความกดดัน การฝึกจิตให้สงบจะเป็นเกราะป้องกันที่แข็งแกร่ง การรับมือกับความโกรธ เมื่อรู้สึกโกรธ ให้หยุดและหายใจลึกๆ สังเกตความรู้สึกในร่างกาย เช่น ความร้อนที่ใบหน้า หรือการเกร็งที่ไหล่ จากนั้นพิจารณาว่าความโกรธนี้เกิดจากอะไร และมันจะให้ผลดีหรือไม่ หากปล่อยให้มันครอบงำ ลองนึกถึงผลของความโกรธ เช่น การพูดคำรุนแรงที่อาจทำร้ายผู้อื่น หรือทำลายความสัมพันธ์ เปลี่ยนความโกรธเป็นความเมตตา โดยนึกถึงมุมมองของอีกฝ่าย และส่งความปรารถนาดีให้เขา การรับมือกับความกังวล ความกังวลมักเกิดจากการที่เราคิดถึงอนาคตที่ยังมาไม่ถึง การฝึกสติช่วยให้เรากลับมาอยู่กับปัจจุบัน เมื่อรู้สึกกังวล ลองถามตัวเองว่า ตอนนี้มีอะไรที่เราทำได้เพื่อแก้ปัญหานี้หรือไม่ หากทำได้ให้ลงมือทำ หากทำไม่ได้ให้ปล่อยวาง ใช้การหายใจหรือการเดินจงกรม เพื่อดึงจิตกลับมาสู่ความสงบ การรับมือกับความสูญเสีย ความสูญเสียเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในชีวิต การพิจารณาความไม่เที่ยง และการเจริญเมตตาจะช่วยให้เราก้าวผ่านมันได้ อนุญาตให้ตัวเองรู้สึกเศร้า แต่ไม่จมอยู่กับมัน โดยใช้สติสังเกตความรู้สึก และปล่อยให้มันไหลผ่านไป ส่งความเมตตาให้ตัวเองและผู้อื่นที่เกี่ยวข้องเพื่อเยียวยาจิตใจ ปิดท้ายด้วยการสร้างวินัยแห่งความสงบ การฝึกจิตให้สงบเป็นเส้นทางที่ต้องใช้ความเพียรและวินัย เหมือนการออกกำลังกายที่ต้องทำอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้ร่างกายแข็งแรง การฝึกจิตก็เช่นกัน ต้องฝึกทุกวันเพื่อให้จิตใจแข็งแกร่งและมั่นคง การสร้างนิสัยการฝึกจิต กำหนดเวลา เลือกเวลาที่เหมาะสมในแต่ละวัน เช่นตอนเช้าหรือก่อนนอน เพื่อฝึกสมาธิหรือเจริญสติ เริ่มจากเล็กน้อย หากไม่มีเวลา เริ่มจาก ห้า นาทีต่อวันแล้วค่อยๆเพิ่มขึ้น จดบันทึกการฝึก เขียนบันทึกสั้นๆว่า แต่ละวันรู้สึกอย่างไรหลังฝึก เพื่อติดตามความก้าวหน้า หาเพื่อนร่วมทาง ชวนเพื่อนหรือครอบครัวมาฝึกด้วยกัน หรือเข้าร่วมกลุ่มปฏิบัติธรรม เพื่อสร้างแรงบันดาลใจ การรักษาความสงบในระยะยาว เมื่อจิตใจสงบขึ้น คุณจะสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิตประจำวัน คุณจะใจเย็นขึ้น ตัดสินใจได้ดีขึ้น และมีความสุขกับสิ่งเล็กๆรอบตัวมากขึ้น แต่สิ่งสำคัญคือต้องรักษาวินัยนี้ไว้ แม้ในวันที่รู้สึกว่าทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดี จิตนิ่ง ชนะทุกมาร การฝึกจิตให้สงบคือการเดินทางที่ยาวนาน แต่ทุกก้าวที่เราก้าวไป คือการสร้างรากฐานของความสุขที่แท้จริง เมื่อจิตนิ่ง เราจะเห็นโลกด้วยสายตาที่แจ่มใส และเข้าใจธรรมชาติของชีวิต และสามารถเผชิญหน้ากับมารทุกชนิดด้วยความสงบและปัญญา ขอให้ทุกท่านนำการปฏิบัติเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน ฝึกฝนด้วยความเพียรและศรัทธา และพบกับความสงบที่ยั่งยืนในทุกขณะของชีวิต ขอให้จิตใจของทุกท่านนิ่งสงบดุจสายน้ำที่ไหลเรียบในวันที่พายุสงบลง